ปักธูปอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
พิธีที่เข้าง่าย ก็ของบ่ได้ขายไปนะ โดยเฉพาะผ้าปู๋จาอยู่นี่นะ
Namo tassa bhagavato saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi tatiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ sammāsambuddhassa mahesino. Namo mahāsaṅghassa visuddhasīladiṭṭhā pabhāvena vigacchantu tejavā.
ก็คุณแม่สมพงษ์ ไทยคณานะครับ ถวายไทยธรรมแด่พระคุณเจ้ารูปที่หนึ่งนะครับ สจ.สุภาลักษณ์ กาลเกตนะครับ ถวายรูปที่สองนะครับ คุณแม่สมนาถ คำเจริญนะครับ ถวายไทยทานรูปที่สี่นะครับ คุณพ่อสมบูรณ์ ทิพย์นอนะครับ รูปที่ห้าครับ ท่านนายกเอ้ย สมบูรณ์ ท่าเกินนะครับ ถวายรูปที่หกครับ
วันนี้โดยอิสรานุญาตขอพรบรมอิสระมเหสวรสุรีศรีบรมมหิศวราธิปไตยไกรลาช ชัยยะ ชัยยะ ขอพรท้าวสหัสนัยเทวราชบรมราชจิตโกสา ชัยยะ ชัยยะ ขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปลัทธิปวรวิสิทธิ์ ชัยยะ ชัยยะ ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรทันสัพพะอนันตจักรวาล กุมภกไกรวันสัพพะเกาะละเมาะฝั่งลุกลัดดาวารีสิงครชนสถนทลากา ดำเนินหนห้าวสถานทิพย์พิมานมาศอมรทิพย์เทวสำนัก ขอพรเทพจุฬารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณา เชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษา ยะ จันทิมา อาโป จะ เทวะ ปฐวี จะ เตโช จะ โย จะ ธัมมา วรุณา เทวา โสโม จะ ยัสสา
โอ้ เจาะมาได้แต่มันเว้ย ยังเจียนี่
ได้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
เอามีด เอามีดมา
จะได้กล่าวคำถวายสักการะบวงสรวง พุทธัสสะ
เปิดขวดที่นี่เลย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธปูชา อภิปูชยามิ นะโม สัพพทา หิตายะ อนุรักขันตุ อาโรคะเย ครูบาอาจารย์ ทุกท่านทุกองค์ พากันสรรเสริญ ท่านผู้เจริญ ด้วยพระบารมี ตั้งจิตคิดมุ่ง